โอเค
อ่ะ
กอไก่
กอเอ๋ย
กอไก่ กอไก่ดูเรา กอขวดของเรา อากายก้องนา อาคนกูกัง อากังฟังฝา หัวใจก็
ดังๆ
การได้ดี อาตีตีตัง จางวิ่งหนี อาโตงามจี อาเจพูดกัน เจ้าจิงโตป้า ตาตัวบัน จากหุ่นไหน ตาตา แนงแน
ทอฐาน
ง นอง
ทอฐาน
โตหนาน
เข้า
ลอง
พอ
เลโตหน้าขาว เต้าโต ตาเดินนุ่ง นอนเนไม่มอง โตติ ต้องวน
ตอ
เต่าดังจุง
ทอ
จุงเปียก่อน
ทอ
งานอดทน
ทอ
ตรงเดินลง หนูหนูเกิดไป
นอ
อะไรพระผง พระตากง ตา
พึ่ง
ตำ
ทึ่ง
บึ้งตำลำ
ฝอ
ป่าต้นตา
พอ
อานางตั้น มันอาตั้ง
พอ
ปอปางไป
มอ
มานาคือกับ ยักษ์เกี้ยวใหญ่ เรือไปไป ลิงตายยาว ลิงอยู่ไหน
เออลิงหาย แหวน
ลงยาว ลาเงียบเหงา สีนวลเจ้า ใจ น้อง เงียบใจบ้า อะไรตาอยู่ อ่างเนียงน้องหูตาโต
เก่งจังเลย เออ นี่พ่อนี่